ชาวอิสรภาพเตรียมตัวเปิดพิกัดร้านอร่อยใกล้ MRT อิสรภาพ ถึงแล้วค่ะทุกคนร้าน Chakaimuk Snowcone บอกเลยนะว่าเดินทางง่ายมากๆ ใครที่มากับ MRT ให้ลงที่สถานีอิสรภาพทางออกที่ 1 ค่ะ เดินเลี้ยวขวามาประมาณ 300 เมตร ก็จะเจอร้านแล้ว ร้านตั้งอยู่ที่ซอยอิสรภาพ 36 ติดกับปั๊มซัตโก้เลย แล้วก็ติดกับโรงแรมอรุณโอนทาวน์เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในเนี่ยเขามีเมนูอะไรบ้างตามมาเร็ว นี่นะคะทุกคนเราได้เมนูกันมาแล้วนะ เริ่มต้นที่นี่เลยมะม่วงชีสนะ ชีสนุ่มมากทุกคนแล้วก็คือกลิ่นมะม่วงคือแบบชัดมาก น้ำเลมอนทุกคน สดชื่นมากเลยอ่ะ คือเหมาะกับอากาศเมืองไทยมากนะ อีกหนึ่งเมนูเป็นบิงซูนมชมพูยูนิคอร์นนั่นเอง อร่อยกลิ่นนมชมพูคือแบบเตะจมูกมากเลยอร่อยมากทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปชิมก่อนนะคะ